ประมาณนี้
คือที่ปันจำความได้คือ
อืม
พอรู้ว่าตัวเองอะโตมาก็คือเป็นเลยแต่เท่าที่แม่เล่าให้ฟังอะคือเราจะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปทางผู้หญิงตั้งแต่เด็กหมายถึงว่าชอบ
อืม อืม
อย่างที่จะบอกชอบใส่บราตั้งแต่เด็ก
อืม
ชอบเล่นของเล่นผู้หญิงตั้งแต่เด็ก
นะ แล้วผมก็สงสัยนะตอนเด็กๆว่าแบบเอ๊ะบาร์ใส่ยังไงตอนเด็กๆนะตอนนั้นผมเด็กมากเลยนะ7-8 ขวบอะแล้วผมก็แบบ
อ๋อ
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้วไปเอาบาร์มาลองใส่ เราก็สงสัยอะ
ถ้าพูดตรงๆเลยอ่ะก็คือเอาจริงๆเป็นสาววาย เป็นศัพท์เฉพาะนิดนึง
อ้าว อืม
ความสาววายก็คือเป็นแบบมันเป็นนิยายหรือว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าจริงๆเขาแต่งโดยมักจะเป็นผู้หญิงเพื่อผู้หญิงมันก็จะเป็นจินตนาการความฟินๆแบบผู้หญิงผู้หญิงแหละ
อืม สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็น EP แรกนะครับของรายการใหม่ของโรงพยาบาลเราครับทุกคนนะครับชื่อรายการ Club Wednesday อยากให้อาจารย์ส้มช่วยว่าแบบวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรไอ้ Club Wednesday เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
อันดับแรกเลย Club Wednesday คืออะไรใช่ไหมคะ Club Wednesday เนี่ยมีหลายที่มาเลย
ครับ
อันดับแรกก็คือเพราะว่าเรามีคลินิกน้องใหม่ที่เราจะเปิดบริการวันพุธ
อืม อ่า ยังไงครับอาจารย์
เป็นคลินิกที่ว่าชื่อว่า All Gender Clinic ค่ะ
อืม
เรารับดูแล ทุกเพศทุกวัย
ครับ
รับดูแลสุขภาพทุกเพศทุกวัยอย่างเท่าเทียมแล้วก็ไม่ตัดสิน
อือหืออือหือ
ซึ่งคลินิกเนี้ยเราเปิดบริการหลักๆเลยก็คือวันพุธช่วงบ่ายของทุกสัปดาห์
วันพุธช่วงบ่ายทุกสัปดาห์เริ่มอย่างครับอาจารย์ตอนนี้
เริ่มไปแล้วตั้งแต่
เริ่มไปแล้ว
ช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ว้าวนะครับก็เลยชื่อที่มาก็เลยเป็นทุกวันพุธอาจารย์ออกตรวจคลินิกที่นี่
ใช่
ก็เลย Club Wednesday เนาะ
ก็เลยเป็นพื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยกันอย่างเท่าเทียมแล้วก็เสมอภาค
อืม
ในวันพุธของ ทุกๆเดือนสัปดาห์เว้นสัปดาห์ค่ะ
จริงๆแล้วอะครับวันพุธเนี่ยมันเป็นวันกลางสัปดาห์พอดีเนาะผมว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเนาะน้องปันว่าไหมคือเหมือนว่าจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยพุธเขาอยู่ตรงกลางมันก็เลยดูว่าแบบ
ใช่ค่ะอาจารย์ อืม
ผมว่าชื่อนี้เท่าเทียมดีเนาะตรงกลางเนาะ
เท่าเทียม เสมอภาค
ใช่ค่ะอาจารย์
คำว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย คือ มันก็จะมีทั้งปลอดภัยทางสุขภาพทางกายเนาะแล้วก็จะอีกมุมหนึ่งก็คือสุขภาพทางใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้อยากให้น้องปันแล้วก็อาจารย์ส้มนะครับช่วยขยายความในนัยยะของทางการแพทย์หรือทางพยาบาลหรือทางในชีวิตจริงของเราอ่ะเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไง
เราไล่มาตั้งแต่แบบถ้าเป็นการแพทย์จ๋าๆเลยพื้นที่ปลอดภัยเราอาจจะอยากเรียกว่า
จ้าจ้า ครับ
safe zone
safe scene นะฮะ
ปันปันน่าจะคุ้นเคยดี
หัวคน ER เนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช
safe
ใช่ค่ะ
่
scene
safe zone ก็ คือ
safe scene
ใน ที่ที่เกิดเหตุที่ที่เกิดเหตุบริเวณที่ปลอดภัยที่จะไม่เกิดเหตุร้ายซ้ำถูกไหมคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
ถ้าเราจะไปทำการพยาบาลอะไรคนไข้เราต้องประเมินละว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะสงบพอที่เราจะให้การดูแลคนไข้ได้
อืม มัน safe ไหมอ่ะอื ม
ถ้ามันไม่สงบเราต้องออกมาก่อนหรือ
ครับ อื
ใช่ค่ะใช่
ว่าเราต้องเอาคนไข้ออกมาหรือเรายังไม่เข้าไป
ม
แต่ถ้ามองในด้านของสุขภาพใจ
อืมครับ
สุขภาพใจอย่างส้มเนี่ยเป็นหมอสูตินรีเวชก็จะ
อืม
แล้วก็เป็นด้านมะเร็งนรีเวชด้วย
ครับครับอาจารย์
พื้นที่ปลอดภัยที่เราอยากจะเป็นให้คนไข้เลยก็คือเป็นที่ที่เขาพร้อมที่จะปรึกษาปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสุขภาพเขาเป็นความลับที่พอมันเป็นหมอพอเราเป็นหมอสูบางทีมันก็จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวไหม
อืม อืม อืม
เพศสัมพันธ์ต่างๆหรือว่าเป็นสิ่งเป็นพื้นที่ลับที่เขาไม่กล้าโชว์ให้ใครเห็น
อืม อืม อืม
อันเนี้ยเราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้เขาเปิดเผยตัวตน แล้วก็เปิดเผยจุดที่เขาไม่อยากให้ใครเห็นได้
อืม อืม
ประมาณนี้
จริงๆเรื่องเปิดเผยตัวตนเนี่ยผมก็มีเรื่องเล่านะเนี่ยไม่เคยเล่าที่ไหนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆโตมา มันไม่รู้ปันปันโตมายังไงนะแต่ตอนที่ผมเป็นลูกคนเดียวเนี่ยผมโตมา7-8 ขวบเนี่ยผมอยู่กับคุณแม่แล้วผมก็สงสัยนะตอนเด็กๆว่าแบบเอ๊ะบาร์ใส่ยังไง ตอนเด็กๆนะตอนนั้นผมเด็กมากเลยนะ7-8
อืม
ขวบอะแล้วผมก็แบบ
อืม
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้วไปเอาบาร์มาลองใส่เราก็สงสัยอะแต่ว่าพอเราใส่แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปแล้วผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบ อะไรที่ทำให้ turning point ในจุดที่เราอะโอเคว่าเลือกทางเดินที่เราแบบเดินในสายของการเป็น LGBTQ คือจุดเริ่มต้นมันคืออะไรเหมือนกับว่าเอ๊ะไอ้ที่ผมเป็นนี่คือผมก็คือเฉี่ยวไปไหม
มันบอกยากนะอาจารย์คือประเด็นก็คือ
ครับ อืม
มันจะมีเขาเรียกว่า
อืม
หลายทฤษฎีเขาว่างั้น
เอาเหรอ
คือบางคนเนี่ยเขาบอกว่า เป็นอยู่ที่สิ่งแวดล้อมก็คือ
อืม
อย่างเช่นอย่างที่อาจารย์บอกคือ
อ่าอ่า
มันอยู่ในสภาพแวดล้อมคือ
อืม
environment อย่างเช่นบางคนเนี่ยเกิดมามีแต่แม่
อ่า
คืออยู่กับแม่ เลยซึมซับว่าการพฤติกรรมสิ่งที่เป็นผู้หญิงคืออะไรใช่ค่ะ
ติดแม่ อะไรเงี้ยเหรออืม
หรือบางคนเนี่ย พี่น้องที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดตัวเองเป็นผู้ชายคนเดียว
อืม
สิ่งแวดล้อมทำหล่อหลอมให้เขากลายเป็นแบบนี้ก็ได้
อืม
หรือบางคนก็ born to be ค่ะอาจารย์
Born to be เลยเหรอ
เกิดมาก็เป็นเลยอย่างตัวปันเองเนี่ย
อืม
ปันหลานชายฝั่งพ่อหลานชายฝั่งแม่
อืม
มีอยู่กัน3คนก็เป็นทั้ง3นะอาจารย์
อ่า อ่าอ่า
แต่ก็มีพี่ชายคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าเรา3คนเนี่ยเกิดมาเป็นไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรปัจจัยเขาเรียกว่า
อืม
confounding factor ที่เราไม่สามารถ control ได้ก็เราก็เป็นของเรา
ตรงเนี้ยขอเสริมนิดนึง
เอง
เออเออน่าสนใจอ่ะ
ว่าถ้าทฤษฎีปัจจุบันเลยอ่ะเขา
เออเออครับมีไหม
บอกเลยว่าใครอัตลักษณ์ทางเพศก็คือความรู้สึกว่าตัวเองเราเป็นเพศไหนอ่ะมันเกิดขึ้นเองโดยที่สิ่งแวดล้อมการเลี้ยงดูอ่ะเป็นปัจจัยที่
ครับ อืม
น้อยมากๆเกิดขึ้น
รอครับอาจารย์
อืม
เองโดยที่มันเป็นกายภาพของเราเหมือนเกิดมาแล้วกายภาพเราเป็นจุดในสมองแถวแถวอะในสมองเนี่ย
อืม อ่า อืม
มันหลั่งสารออกมา ซึ่ง
อืม
อืม
มันทำให้เราเป็นโดยตั้งแต่เกิดไม่ได้เกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูหรือว่าการเลียนแบบอะไรทั้งนั้นใช่ก็คือ
หรอ อะไรอย่างเงี้ยของ
อืม
ถือว่าทุกคน born to be
ปันเนี่ยครับอาจารย์มันจะเกี่ยวกับ born to be เนี่ยมันเหมือนพันธุกรรมไหมครับมันจะเกี่ยวไหมอย่างที่น้องปันบอกว่าญาติก็เป็นใช่ไหมหลานก็เป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็น่ารักดีนะผมว่าแต่คืออยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับพันธุกรรมไหมครับอาจารย์การที่จะเป็น
ถ้าจากข้อมูลปัจจุบันถ้าจากข้อมูลปัจจุบันก็คือไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรมใช่
LG ไม่ได้เกี่ยวหรอ
อืม
ก็คือเป็นลักษณะของแต่ละบุคคลเลย
คือเกิดมาแล้วเขารู้เลยว่าเขาจะเป็นแบบนี้
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าจะต้องไล่กลับต้องพูดย้อนกลับไปเรื่องของพัฒนาการของเด็กอะค่ะ
แบบนี้ไหมครับ อ่า เออ ครับ
เพราะว่าเด็กเกิดมาเขาจะยังไม่ได้แยกแยะเพศได้
อืม
อืม
แต่ว่าพอเริ่มที่จะเข้าใจความเพศชายเพศหญิงซึ่งส่วนใหญ่จะประมาณ2-4ขวบเขาจะเริ่มรู้ตัวเนี่ยถ้าถามปันปันก็น่าจะรู้ตัวช่วงประมาณนั้น
อือหือ อืม ประมาณไหนอ่ะน้องปัน
ว่าเด็กๆนะชอบเล่นกับผู้หญิงมากกว่าอะไรอย่างนี้
คือที่ปันจำความได้คือ
อืม
พอรู้ว่าตัวเองอ่ะโตมาก็คือเป็นเลยแต่เท่าที่แม่เล่าให้ฟังอ่ะคือเราจะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปทางผู้หญิงตั้งแต่เด็ก
อืม อื
หมายถึงว่าชอบ
ม
อย่างที่อาจารย์บอกชอบใส่บราตั้งแต่เด็ก
อืม
ชอบเล่นของเล่นผู้หญิงตั้งแต่เด็กชอบ
นะฮะ
ไปจับแป้งของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เด็กนี่เด็กขนาดไหนครับ
คือตอนนั้นน่าจะแบบเด็กเด็กเล็กเลยอ่ะ2-3 ขวบประมาณนั้นเลยหมายถึงว่
ไม่ตรงกับที่อาจารย์พูด
ใช่
าพอเราเริ่มรู้เริ่ม้
โอ
เขาเรียกว่าเริ่มคลานเริ่มเดินได้แล้วก็จะไปที่แบบโต๊ะเครื่องแป้งแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ที่แม่เล่าให้ฟังประมาณนั้นของ
เริ่มพูดได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม โอ้
ใช่
น้องของหลานทั้งสองคนก็
คล้ายๆกัน
พฤติกรรมคล้ายๆกันใช่ค่ะอาจารย์
ว้าวคราวนี้กลับมาที่แบบอาจารย์ส้มอะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์อะไรที่ดลใจให้อาจารย์ไปเรียนต่อในด้านนี้อันนี้ผมไม่เคยถามอาจารย์มาก่อนเลยว่าทำไมอยู่ดีๆอาจารย์เป็นมะเร็งเขาเรียกว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านของสูตินรีเวชแล้วก็ด้านของมะเร็งวิทยาด้วย
อ่า
อันนี้อาจารย์อะไรที่ทำให้อาจารย์มาสนใจเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับครับผม
อืม ถ้าพูดตรงๆเลยอ่ะก็คือเอาจริงๆเป็นสาววายสาว เป็นศัพท์เฉพาะนิดนึง
อ๋อ อืม
ความสาววายก็คือเป็นแบบเป็น ตอนเด็กๆอ่ะก็จะเป็นแบบอ่านนิยายวายก็คือเป็นชายรักชายแต่ว่าต้อง remark ไว้ก่อนเลยว่าความวายอุตสาหกรรมแบบซีรีส์วายอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันไม่ได้ reflect ความจริงของกลุ่ม LGBTQ
อืม
เพราะว่าอ่ะมันเป็นนิยายหรือว่าเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าจริงๆเขาแต่งโดยมักจะเป็นผู้หญิงเพื่อผู้หญิงมันก็จะเป็นจินตนาการ
อืม
ความฟินๆแบบผู้หญิงผู้หญิงแหละ ซึ่ง
อืม
พอเราโตมาสักระยะหนึ่งอ่ะเราได้สัมผัสคืออาชีพเรารู้จักคนเยอะได้คุยกับคนมากมายหลากหลาย
อ่าครับ ใช่ อืม
ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าไม่เหมือนกันนี่
อืม
แล้วเราก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าอ้าวแล้วจริงๆอ่ะเขา ชีวิตยังไง
อืม
พอเราเริ่มได้ศึกษามากขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่า
อืม
เขามีความลำบากในการใช้ชีวิตมาก่อนซึ่ง
อื ม
เวลามันผ่านมาค่อนข้างนานตั้งแต่สมัยเราแบบเด็กๆมาจนถึงปัจจุบันเรารู้สึกว่า
อืม
เส้นทางการต่อสู้ในสังคมของ LGBTQ อ่ะมันผ่านอะไรมามากคือปัจจุบันอ่ะมันอาจจะง่ายขึ้นมากแล้วแต่ว่า
อืม อ่า ครับ
ความเจ็บปวดในระหว่างทางอ่ะมันผ่านมาเยอะมากมายเหลือเกินกว่าที่เขาจะได้รับการยอมรับในสังคมแบบปัจจุบันแล้วในฐานะที่เราเป็นแพทย์อะค่ะเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยคอยดูแลเขา
อืม อืม อ่า อ่า อืม
แล้วก็อยากเป็นพื้นที่ปลอดภัยจริงๆให้กับเขา
อืม อ่ะปรบมือสิครับรออะไรล่ะครับนะครับปรบมือให้อาจารย์ส้มนิดนึงนะครับแหมแล้วรายการ
อยากดูแล ขอบคุณค่ะ
Club Wednesday ของเราเริ่มสนุกแล้วว่าผมรู้สึกว่าเราเริ่มคุยกันแบบเข้าทางแล้วเนาะนะครับสนุกดีคราวนี้อยากจะกลับมาที่ว่าคำว่าพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ที่อาจารย์ส้มเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ มันเหมือนกับมีช่วงที่สับสนในชีวิตเหมือนกันเนาะเดี๋ยวคนเราบางทีพอใช้ชีวิตไปถึงจุดหนึ่งมันจะรู้สึกว่า คือมันไม่ปลอดภัยหรือว่ารู้สึกว่ามันใช้ชีวิตลำบากในสังคมปัจจุบันกับการที่เรามีสถานะที่เป็น LGBTQ จะเป็นยังไงก็ตามอย่างเงี้ยไม่รู้ปันมีอะไรอยากจะเล่าไหมว่าแบบมันใช้ชีวิตบนสังคมยากไหมครับ มันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยยังไงอย่างเงี้ย
โดยส่วนตัวเป็นเอง
อืม
ของปันเองอะมองว่า ปัจจุบันเนี่ยการใช้ชีวิตของสังคม
ครับ
LGBTQ เนี่ยค่อนข้างง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อืม
มันจะมี กลุ่มของ เขาเรียกว่าคนผู้สูงอายุเนาะ
นะฮะ
ที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะลำบากกว่ารุ่นปันเยอะ
อืม
คือก็ยังมีกลุ่มบางกลุ่มที่เขา มีความเป็น LGBTQ แต่เขายังไม่ได้เปิดเผยตัวตนออกมา
อืม
อย่างเงี้ยฮะเขาก็รู้สึกว่าสังคมของเขาเขาก็จะย้อนมาถึงปัจจุบันที่ว่า เขายังไม่ปลอดภัยมากพอที่เขาจะแบบที่จะ grand opening ตัวเองออกมาหนึ่งอาจจะเรียกว่า
อืม
สังคม มองเขาเป็นมีฐานะในระดับหนึ่งเป็นคนที่ ผ่านโลกมาเยอะหรือเปล่า
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือมีลูกแล้วมีครอบครัวเขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนออกมาใช่ครับ
ไม่ยอมรับเงี้ยเหรอกลัวการไม่ยอมรับเหรออืม
เขากลัวว่าถ้าเขาเปิดเผยสังคมรอบข้างจะไม่ยอมรับเขา
อืม
คนสังคมจะมองว่าอ้าวแล้วคุณก็มีครอบครัวมีลูกแล้วแล้วคุณทำไม
อืม
ถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาอาจจะถูกเก็บกดหรือกดดันตรงนี้มานานแต่สำหรับยุคพ่อของปันเองเนี่ย
อืม ครับครับ
สังคมมันเปิดกว้างเนาะอาจารย์เราก็สามารถ grand opening ได้ ใช่แล้วก็สามารถเป็น
Grand Opening ได้
สิ่งที่เราอยากจะเป็นได้ อย่างคือถ้าเรามีพื้นที่ปลอดภัยของแต่ละที่สำหรับกับเขาได้นะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่เขาอยากทำได้อย่างที่ปันคุยกับอาจารย์ว่า
ดีมาก เนาะ อืม
ถ้าเขาอยากตรวจสุขภาพจะมาโรงพยาบาลเองเนี่ย
อืม
กลุ่มเนี้ยถ้าเขามี channel ที่เขามา
อือฮึ
อย่างเช่นมันมีโรงพยาบาลหนึ่งหรือสถานที่หนึ่งบอกว่าเรามีจุดเนี้ย
อือฮึ
เป็นที่ที่รองรับคุณอยู่
อ่าฮะ
เขาก็อาจจะ
ยินดีที่จะมา
มายินดีที่จะเข้ามาใช้บริการเพื่อตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยมันเป็น
หรือเปิดใจมากขึ้นอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะอาจารย์มันถือว่าเป็นที่ จุดที่เขาเรียกว่า จุดปลอดภัยสำหรับกับเขาที่เขา กล้าที่จะเข้ามา
อืม
ไม่ใช่ทางกายนะอาจารย์ทั้งทางกายทั้งใจ เพราะเขามาเขารู้สึกว่าถ้าเขามาที่นี่ไม่มีใครรู้แน่นอนว่าฉันเป็นอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
จริงๆทางใจสำคัญกว่าเลยนะในความรู้สึกของผมอะรู้สึกว่าก่อนที่คนคนหนึ่งจะเปิดใจกับอะไรแบบนี้หรือว่ามาตรวจสุขภาพในสถานพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ย ความรู้สึกปลอดภัยทางใจเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์จริง
ผมว่านะ
แต่ว่าเท่าที่คุยกับปันปันอะเข้าใจว่า
อ่า
keyword เลย
อืม
ของการที่จะทำให้ คนกล้าเข้ามาตรวจหรือว่ารับบริการอันดับแรกก็คือความสบายใจ
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็สองก็คือการเก็บความลับ
อือฮึ
การเป็นส่วนตัว อันนี้ก็น่าจะเป็น keyword สำคัญที่เราจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะกล้าเข้ามารับบริการในโรงพยาบาลได้
ครับก็ All Gender Clinic สมิติเวชชลบุรีนะครับให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนเลยนะครับก็เข้ามาปรึกษาอาจารย์น้ำส้มได้นะครับทุกวันพุธจริงๆแล้วเนี่ยปรึกษาได้แทบทุกวันเลยนะครับสามารถนัดได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง telemedicine นะครับท่านสามารถอยู่ที่บ้านทางไกลอยู่ต่างจังหวัดก็ได้อยู่กรุงเทพก็ได้ทำนัดหมายครับมาพูดคุยกับอาจารย์ทาง tele ก่อนได้แล้วก็อาจจะนัดเข้ามาเจาะเลือดเนาะเจาะเลือดตรวจสุขภาพต่างๆแม้กระทั่งปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับก็สามารถมาตรวจสุขภาพประจำปีกับเราแล้วก็ทางอาจารย์น้ำส้มได้เหมือนกันนะครับก็ในระหว่างนี้ก็ถ้ามีคอมเมนต์ที่อยากจะถามเรื่องสุขภาพรวมถึงพูดคุยกับพวกเราเนี่ยเชิญได้นะครับ Club Wednesday รายการนี้นะครับจะมีเดือนละ2 EP นะครับตั้งใจไว้อย่างนั้นนี่เป็น
ใช่
EP แรกนะครับเรื่องของพื้นที่ปลอดภัยเนาะก็อยากให้ไม่ว่าท่านจะเป็น gender ไหนนะครับเป็น LGBTQ หรือเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือเป็นใดๆเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราได้เนาะนะครับ Club Wednesday นะครับก็เราก็จะมาเรื่อยๆนะครับมาพูดคุยก็จะมีน้องปันปันมีอาจารย์น้ำส้มมีผมแล้วก็อาจจะมีผู้ดำเนินรายการใหม่ๆรวมถึงแขกรับเชิญแล้วกันเนาะหรือว่าทุกท่านที่ดูรายการอยู่เนี่ยถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะแชร์หรืออยากจะดูคอนเทนต์แบบไหนสามารถ leave comment ไว้ได้แล้วพวกเราจะนำไปปรับปรุงพัฒนานะครับ ครับก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ EP แรกนะครับของ Club Wednesday นะครับเรื่องเกี่ยวกับ LGBTQ นะครับในเชิงลึกที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับวันนี้อยากให้น้องปันปันนะครับฝากอะไรกับช่วงทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมนิดนึงแล้วก็ฝากส่งไม้ต่อว่าเราจะคุยกันต่อไปยังไงครับเชิญได้เลยครับน้องปัน
ก็ ของ LGBTQ นะฮะจริงๆปันปันเองอยากให้ทุกคนเปิดใจกว้างยอมรับพวกเราว่าพวกเราก็คือ บุคลากรที่สำคัญของประเทศคนหนึ่ง ทั้งหมดอะฮะก็อยากให้ทุกคน ช่วยเหลือดูแลเราอย่างดีนะฮะ <laughs> แล้วก็จริงๆจริงๆ LGBTQ เนี่ยมันมีความหลากเขาเรียกว่าความหลากหลายทางเพศนะฮะก็จริงๆตัวปันเองอาจจะเป็นตัวแทนของฝั่งชายรักชายนะฮะก็จริงๆเราก็จะมีพวกที่เป็น หญิงรักหญิงนะคะจริงๆก็ให้ติดตามดูว่าฝั่งหญิงรักหญิงเขาจะมีมุมมองกับ LGBTQ ยังไงบ้างก็ฝากติดตามใน EP ต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับอาจารย์ส้มมีอะไรจะฝากท้ายรายการนิดนึงเชิญเลยครับ
สำหรับ All Gender Clinic นะคะ ก็สามารถทำนัดเข้ามาพูดคุยกันได้ ก็พร้อมจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ ทุกๆวันพุธช่วงบ่ายหรือว่าทุกวันผ่านทาง Telemedicine ได้เลยค่ะ
ก็จบรายการแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ